แย่งแล้วมันสอนจังหวะลงอ่ะ
ครับสวัสดีครับเมื่อนี้ทีมงานช่างนพมาติดตั้งที่ยกมันอเนกประสงค์ของทีมงานช่างนพครับสไตล์ของช่างนพครับเมื่อนี้ มาติดอยู่ แถวนี้เพื่อนเอิ้นนี่ยังก่อแถวนี่ เอามาอยู่นี่
บอครับพบ
มาทาบอครับอุดรบ่
โอ้หนองคายครับ
หนองคายเนาะทาบอหนองคายครับเมื่อนี้มาติดตั้ง
ค่อยๆ
นี่ครับของทีมงาน
โคกค้อน
ผมได้มาติดตั้งให้อีพอ
ค่อยๆแต่
ที่ท่าบ่อหนองคายครับมื้อนี้ของรุ่น C7 ครับมื้อนี้ L47 เนี่ยฮะ
ไม่ใช่
เจ้าของรถพอเล่า มื้อนี้
เอาลงเอาลงนะครับ พ่อพ่อ
เอาลองดึงปลดเบิ้งกันนะพ่อ เดี๋ยวเด้อ
เอาขึ้นแล้วครับ
นี่ครับทดสอบเอาค่อยๆเลี้ยงขึ้นครับมันสิบ่คือเขาเลี้ยงอันผานบันได เดี๋ยวเฮ็ดไปมันก็เรื่องกะคล่อง นี่ครับ ลองดึงเบิ้ง ปลดง่ายบ่พ่อ ดึงง่ายบ่ มันบ่ค่อยฝืดบ่หยังคือของอันนั่น เอายกหางเบิ้งแล้วไปเทียบหกล้อยกแล้วก็ลองไปเทียบรถหกล้อเด้อพ่อบาทที่นี่เอาหางมันขึ้นน้ำแน่นั่น เอาลงครับเอาลงเอาลงเดี๋ยวเขาสิลองยกใส่รถหกล้อเบิ่งว่ามันยกได้สูงส่ำใด ไอ้ทาง บางเที่ยลูกค้าเพิ่นก็ถามว่านี่ครับรถหกล้อ ของเพิ่น นี่ครับ นี่คือความสูงของรถหกล้อสิยกให้เบิ่งว่ามัน สิยกได้บ่ปลดได้บ่ ยกขึ้นพ่อบ่ต้องปลดเด้อยกขึ้น ไปบอกเล่าใกล้ๆแน่ ยกขึ้นบ่ต้องปลดว่าหั่น ยกขึ้นเลยแล้วก็แล่นเข้ามาบัดนี้ อ้าว
เอาครับไม่เป็นไรครับ
นี่ครับ
โอเคครับ
นี่ครับ
อาจารย์จะเอา
นี่คือผ่า2 เมตรครับมันจะยกได้สูงกว่านี้อีกครับมันเป็นนั่นแต่นี่เขาทดสอบให้อีพอ รีวิวให้เพิ่นให้พี่น้องเบิ่งว่ามัน รถหกล้อกันยกใส่ได้ครับ นี่ครับ ทดสอบ เอาปลดเลยก็ได้พ่อปลดเลย นี่ครับปลดง่ายๆครับของระบบของช่างนพครับ สนใจครับโทรหาช่างนพได้ครับ 0933346791 ครับ เดี๋ยวเขาสิฝาก เบอร์ไว้อีกเทื่อนึงครับ ช่วงนี้กับ งานกับบ่ค่อยอังปานไหนเพราะว่า พี่น้องเฮาช่วงนี้กำลังเร่งปลูกมัน ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับ มื้อนี้ ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้